รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สลามและก็สวัสดีเด็กๆชั้นป.4 ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูบินกิตในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นั่นเองนะคะ เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมครูขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ และหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ที่ 4 ล่ะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้วก็ที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ช่วงท้ายเทอมนี้นะคะ เราก็กลับมาทวนกันใหม่ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราก็เรียนกันตามหลักสูตรแกนกลางนะคะ จะมีเรื่องที่นักเรียนควรรู้ แล้วก็นักเรียนต้องรู้นะคะ ส่วนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ที่ 4 นะ อินชาอัลลอฮ์เราค่อยกลับมาทวน สำหรับวันนี้ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนนะคะ เรื่องที่เราได้เรียนผ่านกันมานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 และก็ที่ 2 นะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เป็นเรื่องอะไรคะ เรื่องพระพุทธใช่ไหมคะ พระพุทธที่ครูได้สอนไปนะคะ เกี่ยวกับประวัติของพุทธประวัตินั่นเองนะคะ มีนามว่าอะไรเอ่ย สิทธัตถะนะคะเด็กๆมันทบทวนด้วยนะคะในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องพระธรรมใช่ไหมคะ พระธรรมครูได้สอนไปในเรื่องของพระรัตนตรัยแบ่งเป็นอะไรบ้าง และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือศรัทธาสี่นะคะ เด็กๆหมั่นทบทวนด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ เป็นยังไง แล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ พร้อมกันแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
รปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตย Democracy หมายถึง ระบบการปกครองที่ประชาชนเป็นใหญ่ ดังนั้นการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยก็คือ รูปการปกครองที่ยึดถืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน เราคงทราบว่าในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้นได้ผ่านรูปแบบการปกครองมาแล้วหลายรูปแบบด้วยกัน โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ประเด็นที่นับว่าเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดคืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรืออำนาจอธิปไตยควรเป็นของใคร หรือควรอยู่ที่ใคร ซึ่งในที่สุดแล้ว พัฒนาการของแนวความคิดทางด้านการเมือง โดยเฉพาะในยุคสมัยใหม่เป็นต้นมา ได้ให้การยอมรับ และถือว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ควรเป็นของประชาชน รัฐบาลของประชาชน โดยประชาชน และเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นวาทะของอับราฮัม ลินคอล์นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ การที่รัฐบาลใดจะได้รับการยอมรับว่าเป็นประชาธิปไตย จะต้องมีลักษณะครบทั้ง 3 ประการ รัฐบาลของประชาชนหมายถึง รัฐบาลจะต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน และประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองได้ด้วยการไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นั่นคือประชาชนอยู่ในฐานะเป็นเจ้าของรัฐบาล ซึ่งบ่งชี้ถึงมิติของการปกครองในด้านความเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย รัฐบาลโดยประชาชน หมายถึงประชาชนหรือพลเมืองทุกคน มีสิทธิที่จะเป็นผู้ปกครองได้ ถ้าหากได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ รัฐบาลเพื่อประชาชน หมายถึง รัฐบาลจะต้องมีจุดประสงค์ เพื่อความผาสุกของประชาชน และจะต้องมีการกำหนดวาระในการดำรงตำแหน่ง เช่นทุก 4 ปี เพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่า ผู้ปกครองจะต้องปกครองเพื่อประชาชน หากผันแปรจากจุดหมายนี้ ประชาชนจะได้มีโอกาสเปลี่ยนผู้ปกครองผ่านทางการเลือกตั้ง วิถีชีวิตประชาธิปไตย ลักษณะสำคัญของวิถีแบบประชาธิปไตยอาจจำแนกได้ดังนี้ 1. เคารพเหตุผลมากกว่าบุคคล โดยไม่ศรัทธาบุคคลใดถึงชั้นปูชนียบุคคล จะต้องไม่เคร่งครัดเรื่องระบบอาวุโส ประชาธิปไตยจะดำเนินไปได้ด้วยดี ก็ต่อเมื่อมีการรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย เพื่อค้นหาเหตุผลและความถูกต้องที่แท้จริง 2. รู้จักการประนีประนอม คือ ยอมรับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี ไม่นิยมความรุนแรง ต้องรู้จักยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ยึดมั่นหรือดึงดันแต่ความคิดเห็นของตนเอง โดยไม่ยอมผ่อนปรนแก้ไข และต้องยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไขความคิดเห็นของตนเอง เมื่อผู้อื่นมีความคิดเห็นที่ดีกว่า 3. มีระเบียบวินัย คือ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองอย่างสม่ำเสมอ และช่วยทำให้กฎหมายของบ้านเมือง มีความศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ยอมให้ผู้ใดมาละเมิดตามอำเภอใจ แต่ถ้ามีความรู้สึกว่ากฎหมายที่ใช้อยู่ไม่เป็นธรรม ก็ต้องหาทางเรียกร้อง ให้มีการแก้ไขกฎหมายนั้นมิใช่ฝ่ายฝืนหรือไม่ยอมรับ และสุดท้ายก็คือ 4. มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งเกิดขึ้นจากความรู้สึกของคนในสังคมว่าตนเป็นเจ้าของประเทศและประเทศเป็นของทุกคน โดยสำนึกว่าการที่ตนได้รับการศึกษาสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพและดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะสังคมอันเป็นส่วนรวมของทุกคน ดังนั้นจึงต้องมีหน้าที่ทำประโยชน์ให้เป็นการตอบแทนนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงการปกครองที่ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง มีสิทธิและเสรีภาพอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน การตัดสินใจทำตามมติของเสียงส่วนมาก แต่จะนำเสียงส่วนน้อยมาพิจารณาด้วยค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เรามาดูความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้าง มันมีความสำคัญยังไงบ้างกับประชาชนนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ มีความสำคัญต่อประชาชน เพราะว่าการปกครองในระบอบนี้ ประชาชนจะมีสิทธิเสรีภาพ และก็มีความเสมอภาค มีโอกาสได้เลือกผู้ทำหน้าที่ปกครองด้วยตัวเอง ซึ่งผู้แทนเหล่านี้นะคะจะเข้าไป ปกครองหรือตรวจสอบการปกครองของประเทศ มีอิสระที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมกัน รวมอีกทั้งยังใช้หลักการและก็เหตุผลในการอยู่ร่วมกันนะคะ ส่งผลให้สังคมพัฒนาและก็เจริญก้าวหน้า คนในสังคมก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและก็เป็นธรรมค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยคืออะไร และก็มันมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 75 แล้วก็ 76 นะคะ ให้นักเรียนทำในส่วนตอนที่ 2 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 เพียงเท่านั้น แล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะไปแขวนใบงานไว้ในคลาสรูมของห้องป.4 ค่ะ สำหรับคาบวิชาสังคมวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้การปกครองของไทยเรียบร้อยแล้ว เรามาเรียนรู้การปกครองในระบบอิสลามกันบ้างนะคะ การปกครองในระบบอิสลามเริ่มขึ้นหลังจากที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสียชีวิตลง ซึ่งการปกครองของอิสลามในยุคนั้นจะเรียกว่าระบบคอลิฟะห์หรือระบบผู้แทน จะมีอำนาจสูงสุดทั้งในเรื่องของการเมือง เศรษฐกิจ และดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งคอลิฟะห์คนแรกมีชื่อว่าอาบูบักรอัสซิดดีกได้ดำรงตำแหน่งเป็นระยะเวลา2 ปี หลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตลง คนที่สองได้เข้ามาทำหน้าที่ มีชื่อว่าอุมัรบินคอตตอบ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นระยะเวลา 10 ปี หลังจากที่ท่านอุมัรได้เสียชีวิตลง คอลิฟะห์คนที่3ก็เข้ามาทำหน้าที่แทน ชื่อว่าอุสมานบินอัฟฟาน ได้ดำรงตำแหน่งระยะเวลา 13 ปี หลังจากที่อุสมานได้เสียชีวิตลงอีกนะคะ คอลิฟะห์ท่านที่ 4 ก็ได้เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ ชื่อว่าอาลีบินอบีตอลิบ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นระยะเวลา 5 ปี รวมทั้งสิ้นในระบบคอลิฟะห์มีระยะเวลา 30 ปีด้วยกัน และหลังจากนั้น ระบบการปกครองของอิสลามได้เปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย และแผ่ขยายอาณาจักรอย่างกว้างขวาง จนในที่สุดมาล่มสลายในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเกิดการแบ่งประเทศกันตามภูมิภาคอาหรับจวบจนปัจจุบันค่ะ